สวัสดีครับ ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ เพราะตามเงื่อนไขมันจะต้องเก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับ สเต็ปแรกๆเนี่ยมันโอเคหมดแล้วนะ ครึ่งแรกยิง 3 ลูกนะครับ ครึ่งหลังมายิงประตูเพิ่ม พอเปลี่ยนตัวก็เปลี่ยนตัวได้ตามที่คิดไว้ แต่สุดท้ายก็มาเสียประตูจากลูกเซตพีซลูกเตะมุม ซึ่งการจัดตัวประกบที่ไปคุมตัวที่ทำประตูได้เนี่ย มันเป็นการจัดตัวที่ไม่เหมาะสมแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยมีการฉุดดึงแล้วก็ฮาวิเอเลียสที่ตามประกบ ก็ถูกเหวี่ยงล้ม แต่กรรมการก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ให้จังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ได้ประตูที่ไม่ผิดกติกานะครับยาคอบกรีฟซึ่งตัวใหญ่กว่าฮาวิเอเลียสเยอะเลยนะครับ ก็ทำประตูได้นะครับ เป็นประตูตีไข่แตก ผมออกเดินทางเมื่อวาน 4 ทุ่ม แล้วก็ไปถึงที่วัดป่านาคำน้อยที่อำเภอนายูงเนี่ยไปถึงตี 3ปรากฏว่าวัดปิดเข้าไม่ได้ก็ต้องกลับมาตั้งหลัก รอจนกระทั่งฟ้าสว่างก็รออยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่แถวนั้นนะครับ แล้วก็ได้ใส่บาตรตอนเช้าจากนั้นก็เข้าไปถวายเงินนะครับจำนวนเงินก็ 100,000 กับอีก 5,000 บาทนะครับ ผมก็เอาบุญมาฝากนะครับ ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผลบุญที่ผมได้ไปทำบุญ ถวายปัจจัยเพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจำนวนเงินที่ทำบุญไปก็ 100,000 กับ 5,000 บาท ผมก็ขอให้ผลบุญใดๆที่เกิดขึ้น ก็ขอให้ผู้ที่อนุโมทนาบุญร่วมกับผม ให้ได้รับผลบุญเหล่านั้นโดยทั่วทั่วกันด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุอ่ะเรากลับมาที่เรื่องของเรานะครับ เรื่องฟุตบอล liverpool เปลี่ยน 5 ตัวนะครับ ก็จัดตัวถือว่าจัดเต็มตามคาด เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถจัดตัวแบบเน้นๆได้เพราะเดี๋ยวกลางสัปดาห์ รายการ UCL ที่จะไปเยือน PSV Eindhoven เป็นเกมสุดท้าย liverpool ไม่มีอะไรค้างคาและสามารถลงเล่นได้โดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าผลมันจะออกมายังไง เพราะการันตีเป็นหนึ่งใน 2 ทีมที่ติด 8 ทีมที่จะเป็นทีมยืน แล้วก็ได้รับโบนัสจากยูเอฟ่า11 ล้านนะครับ รายละเอียดของผลประโยชน์เนี่ย ผมไม่แม่นนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันมีเยอะจัดเลยนะครับตอนนี้เนี่ยได้ข้อมูลเรามาว่า liverpool เนี่ยได้ผลประโยชน์ รวมเบ็ดเสร็จแล้วในซีซั่นนี้เนี่ยก็98ล้านแล้วนะครับ สำหรับเงินยูโรนะ ส่วนรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยนะครับ มีโอกาสเนี่ยผมจะไปหาข้อมูลมาแล้วก็มาพูดคุยให้ฟังแล้วกัน เกมนี้เราเปลี่ยน5ตัวซึ่งก็เป็นตำแหน่ง เซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กขวาซึ่งเดิมเป็นแบรดดี้คอนซ่านะครับก็เป็นเทรนต์กับอีบูแล้วก็แบ็กซ้ายจากซิมิคัสก็เป็นเจโรโบ แนวรับเปลี่ยน3ตัวนะครับตรงกลางแม็กกาก็ออกสตาร์ทซึ่งเคอร์ติสโจนเจ็บ แล้วก็ไม่มีชื่อในเกมนี้นะครับก็ถูกเปลี่ยนออกแล้วก็รูดิอาสที่ ไม่ได้ออกสตาร์ท ก็ได้ออกสตาร์ทตัวจริงในเกมนี้ แต่ถ้าดูรายชื่อทั้งหมดแล้วเนี่ย นี่คือรายชื่อผู้เล่นที่ จัดเต็มที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เป็นเกมที่400ของโมเมนต์ซาร่า กรรมการเป็นไมเคิล ซาลิเบอรี่ ประตูก็มาเร็วมากนะครับเพราะว่า ผิดฟอร์มนะครับอิปสวิชที่ดุดันมากๆในการเจอกันเกมแรกสุดเลยออกสตาร์ทนะครับ ตอนนั้นเนี่ยอิปสวิชนะครับบดจนเราหายใจหายคอไม่ทันแต่พลังงานที่ใช้เยอะๆเนี่ยนะครับทำให้อิปสวิชเนี่ย ไม่เหี่ยวปลายแล้วก็ เสร็จ เราก็ทำประตูได้2ลูกนะครับแล้วก็บุกไปชนะที่สนามพอร์ตแมนโรดแล้วก็ เกมนี้เนี่ยแค่นาทีที่11ก็ขึ้นนำนะครับ จากเป็นจังหวะที่ถ่ายบอลกันไปมาแล้วก็เป็นอีบูเนี่ยนะครับ ใช้ทางลัดเลยนะครับแทงตรงขึ้นไปเลยหน้ากรอบเขตโทษ โซโบได้บอล ก็แตะพลิกบอลแล้วก็ยิง โดย เน้นเรื่องทิศทางนะครับความแรงไม่มากลูกพุ่งไม่แรงมากนะครับ แต่มันก็ดีพอเพราะจังหวะนั้นเนี่ย แนวรับ ของอิปสวิชเสียท่า ถลำไปเปิดพื้นที่ให้ โซโบเนี่ยพลิกมาแล้วก็จังหวะที่พลิกเนี่ยนะครับ บอลมันเหมือนกับโซโบเนี่ยจะตามไปเล่น แต่ โซโบเนี่ย ไม่ได้เล่นจังหวะอื่นต่อเลยพอถึงปุ๊บก็ยิงหักข้อเท้า บอลมันก็พุ่งผ่านผู้รักษาประตูที่ยืนตำแหน่งผิดพลาดนะครับเปิดพื้นที่ ฝั่งซ้ายเยอะไปหน่อยหนึ่งก็เข้าประตูไปนะครับ liverpool ออกนำจาก การจ่ายบอลง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นการเคลื่อนที่ที่ดีของผู้เล่นของเรานะครับ โซโบเนี่ยยิงในจังหวะที่เหมาะสมนะครับแล้วก็มีความผิดพลาดของแนวรับของทีมเยือนเนี่ยก็เลยทำให้เราได้ประตู ขึ้นนำ 1-0 จากนั้นประตูที่2เนี่ยก็มา นาทีที่ 35 เป็นประตูของโมลูกนี้เนี่ย โคดิกโป เป็นคนเปิดไปนะครับจังหวะนี้นะครับเป็นการขึ้นเกมทางซ้าย จอร์โบ ดันเติมขึ้นมาแล้วก็ฝากบอลให้โคดี้กักโปโคดี้กักโปเนี่ยก็พาบอล จี้เข้าหากรอบเขตโทษแล้วก็เปิดจากหน้ากรอบเขตโทษลึกเข้าไปนะครับ ที่ตรงนั้นนี่มีผู้เล่นเรา2คน มีโซโบกับโมนะครับ ปรากฏว่าโซโบเนี่ย ขึ้นเหมือนจะเล่นบอลแต่จังหวะสปริงเนี่ยนะครับ มันไม่สัมพันธ์กับบอลที่เปิด แต่มันดีพอที่จะดูดผู้เล่นของอิปสวิช2คนเนี่ยเคลื่อนที่ตามโซโบ บอลพอมันข้ามไป โมก็ยกเท้าขวา แตะบอลลงแล้วก็ดีดด้วยซ้าย บอลพุ่งผ่านแสกหน้าผู้รักษาประตู กลายเป็นประตูที่ทำให้เราขึ้นนำ 2-0 เรายิงขึ้นนำ2ลูกทีมเยือนเนี่ยยังไม่มีโอกาสเลยสักหน ครับนาทีที่35จากนั้นนาทีที่44เนี่ยนะครับ เป็นโคดี้กักโป ได้ซ้ำจังหวะนี้เนี่ยเป็นกราฟพาบอลเติมขึ้นมา ใน ริมเส้นฝั่งขวา นะครับแล้วจังหวะนั้นเนี่ยโมก็วิ่งฉีกออกไป จังหวะที่โมวิ่งฉีกออกไปเนี่ยนะครับกราฟเงยหน้ามองในเขตโทษปรากฏว่าโซโบเนี่ย เคลื่อนที่เข้าช่องที่มันเปิดขึ้นมา กราฟก็เลย จ่าย ให้กับโซโบ โซโบ ได้บอลก็ตวัดเร็วเลย ผู้รักษาประตูปัดได้แต่บอลเนี่ยมันมาอยู่ข้างหน้าของกักโปเรียบร้อยแล้วกักโปก็ซ้ำเข้าประตูไป จบครึ่งแรก liverpool นำอยู่ 3-0 นะครับสัดส่วนการครองบอล 72.2 กับ 27.8 เรา ยิงได้3ประตู สร้างโอกาสในการยิงทั้งหมด10หนเข้ากรอบ5นะครับแต่ทีมเยือนเนี่ยไม่มีโอกาสเลยแม้แต่หนเดียวนะครับลูกเตะมุม อิปสวิชเนี่ย ได้เปิดเตะมุม1หนนะครับ ค่า XG เราเป็นทีมที่มีค่า XG อยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับ ค่า XG เนี่ยในครึ่งแรกเนี่ย ก็มีอยู่ที่1ประตูกว่าๆนะครับ เกมมันลื่นง่ายเพราะอิปสวิชเนี่ยไม่กดดันเรามากพอนะครับครึ่งหลังมาแล้วก็ไม่ได้ประตูเพิ่ม นาทีที่66จากโคดี้กักโป โดยคนที่แอสซิสต์เป็นเทรนต์นะครับ เป็นจังหวะที่เรากดดันต่อเนื่อง พอเปิดเข้าไปสกัดออกมาแล้วก็ reload กลับมาใหม่นะครับแล้วก็บอลจากอีบูเนี่ยนะครับก็จ่ายมาที่เทรนต์ จังหวะนั้นเนี่ยเทรนต์เงยหน้ามองเข้าไป ในกรอบปรากฏว่ากักโปเนี่ยนะครับ ขยับตัวเคลื่อนที่เข้ามา เทรนต์เห็นอย่างนั้นเปิดเร็วเลยนะครับ บอลเนี่ยมันก็แม่นมากพุ่งไปลงที่หัวกักโปแล้วก็จังหวะเคลื่อนตัวของกักโปเนี่ยนะครับมันมีแนวรับของอิปสวิชอยู่คนหนึ่งนะครับที่ยืนต่ำกว่าลาย ทำให้จังหวะที่กักโป ออกตัวตอนเทรนต์เปิดเนี่ยนะครับ ไม่ออฟไซด์แล้วก็เป็นประตูที่4ของเรา จากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มผ่อนคันเร่งแล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับ ตัวสำรองลงไปเยอะเลย อิปสวิชเนี่ยนะครับเริ่มมีโอกาส แล้วก็มีโอกาสกดครั้งแรก ก็เป็นจังหวะของ จอชเฮิร์ชนะครับ ซึ่งมันเกิดจังหวะที่เล่นอันตรายที่เอนซิโซเนี่ยครับเข้าบอลสูงมากนะครับยกเท้าขึ้นไปแล้วก็ยันอยู่ระดับหน้าอกแล้วก็กึ่งปลายคางของวาตารุนะครับลูกนี้กรรมการให้แค่ใบเหลืองคือจังหวะแบบนี้เนี่ยให้ใบแดงได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเอนซิโซนี่แหละนะครับ ที่รอดจากการโดนใบแดงก็มาเปิดลูกเตะมุม ซึ่งเจฟคลิฟ ตามที่ผมบอกนะครับ อยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่กว่าเยอะปรากฏว่าฮาวิเนี่ยตามประกบ ก็มีการฉุดกันดึงกันแล้วฮาวิเนี่ยถูกฉุดล้ม แล้วก็เฮิร์ต ก็พุ่งเข้าถึงบอลก็เอาหัวทิ่มบอลเข้าประตูไป อาริซงก็ไม่รู้จะเซฟยังไงนะครับเพราะว่ามีจังหวะคล้ายๆแบบนี้นะครับอาริซงเนี่ยเซฟไปทีแล้วแต่คราวนี้ไม่รอดนะครับ จบด้วยการไม่คลีนชีทนี่คือสิ่งที่ผมไม่ปลื้มเลยไม่โอเคเลยนะครับ สัดส่วนการครองบอล 71.1 ต่อ 28.9 หลังจบเกมนะครับ เราทำได้4ประตูทีมเยือนทำได้1ประตูในทีที่90นะครับ โอกาสทั้งหมดของเราเนี่ย16เข้ากรอบ6เป็นประตู4ลูกเตะมุมได้3หน ทีมเยือนเนี่ยทำได้1ประตูมีโอกาส3เข้ากรอบ3แล้วก็เป็นประตู1นะครับลูกเตะมุมเนี่ยมากกว่าเรา1ลูกนะครับ ได้ลูกเตะมุม4หนนะครับค่า XG ของ liverpool เนี่ยนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ที่ 1.9 นะครับส่วนทีมเยือนเนี่ย 0.34 เท่านั้นเอง ประตูที่ถูกโหม่งในนาทีที่ 90 เนี่ยนะครับมันไม่ควรเสียนะครับเกิดจากการเสียสมาธิของผู้เล่นของเราเองนะครับ ทีนี้มาให้คะแนนผู้เล่นนะครับอาริซงเบเกอร์ ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดในจังหวะที่เราเสียประตู แต่ไอ้จังหวะอย่างนั้นเนี่ยไม่รู้จะโทษใคร ถ้าโทษก็ต้องโทษ การบริหารจัดการ โดยเฉพาะการป้องกันนะครับ การจัดตัวที่ไปแมทช์กับตัวที่ ถมเข้าไปโขกเนี่ยไม่โอเคแล้วถ้าจะโทษก็โทษกรรมการที่ ยังปล่อยให้เอนซิโซ ยังลอยนวลอยู่ในสนามจังหวะที่เข้าบอลน่าเกลียดนะครับ ที่ทำให้วัตรุเนี่ย ต้องร่วงลงไปแล้วก็ต้องทำการปฐมพยาบาลนะครับ ลูกนั้นเนี่ยจากภาพช้าเนี่ยมันให้ใบแดงได้นะครับ อาริซงเนี่ยให้ได้ครับที่ 6.5 นะครับ ฟานไดแม้ว่าเกมนี้เสียประตูนะ แต่ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะครับเพราะว่าฟานไดเนี่ย ทำหน้าที่ได้ดีเป็นชาการเกมรับได้ตามมาตรฐานของฟานไดนะครับ ลูกเตะมุมนั้นนะครับบอลมันสูงเกินกว่าที่ฟานไดจะโหม่งถึงนะครับแล้วก็ ผ่านไปถึงผู้เล่นที่ทำประตูได้ก็คือเฮิร์สที่ ฉุดฮาวิเลสเนี่ยร่วงลงก่อนแล้วก็พุ่งเข้าไปโหม่งนะครับ ภาพโดยรวมจังหวะอื่นๆนี่นะครับฟานไดนี่นะครับ ทำหน้าที่ได้ดีเลยโอเคเลยนะครับบอลยาวไกลๆเนี่ยอาจจะมีไม่เข้าเป้าบ้างนะนอกนั้นก็โอเคแหละนะครับผมให้ได้ 7.5 ได้นะครับอีบูเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่เล่นได้ตามมาตรฐาน ไม่มีอะไรน่าผิดหวังเลยแล้วก็บางจังหวะเนี่ยนะครับก็แก้สถานการณ์สมาธิตอนยังไม่เปลี่ยนตัวเนี่ยนะครับ คู่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟเราเนี่ยสมาธิโอเคเลยแล้วก็ผู้เล่นอื่นๆเนี่ยนะครับมีความตื่นตัวที่ดีมากนะครับ แต่พอเปลี่ยนตัวแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีบ้างนะครับที่เหมือนกับจังหวะสับสนหรืออะไรเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ภาพโดยรวม สิ่งที่มันเป็นเครดิตของอีบูก็คือจังหวะที่แทงให้โซโบแล้วก็โซโบยิงประตูแรกนะครับ ลูกแรกเนี่ยเป็นลูกที่ มีที่มาจากโกนาเต้แล้วก็แบนบอลที่แทงขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันเป็นบอลที่มีประสิทธิภาพ ทำให้มันไปถึงระยะทำการได้เร็วนะครับ จุดนี้เนี่ยทำให้อีบูเนี่ยนะครับได้เครดิตเกินกว่าฟานไดเล็กน้อยนะครับ ผมให้ 7.5 ขึ้นไปนะครับ ส่วนฟานไดเนี่ยผมให้ 7 แล้วกันนะครับ จอโรโบก็ทำหน้าที่ได้โอเคนะครับแล้วก็มีสมาธิกับเกมรับ มากเป็นพิเศษนะครับเกมรุก ก็เล่นตามอัตภาพก็ไม่ได้เน้นอะไรเราไม่จำเป็นที่ จะต้องโหมมากมายเพราะทางฝั่งอิปสวิชนะครับไม่ได้มีพิษสงอะไรเลยครึ่งแรกนี่ โอกาสทำประตู0ครั้งนะครับ ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเจ้าโรโบเนี่ยนะครับผมให้ 6.5 ได้ครับนะครับ เทรนต์ เกมนี้เนี่ยครับได้แอสซิสต์แล้วก็ไอ้บอลที่เปิดไปเนี่ยนะครับแม่นมากนะครับแล้วก็จังหวะดีมาก ได้บอลจากอีบูปั๊บ เงยเข้าไป กักโปเนี่ยเคลื่อนที่แทรกตัวเข้ามา ก็เปิดเลยนะครับแล้วก็บอลเนี่ยแม่นจริงนะครับ ไปอยู่ที่หัวกักโปทิ่มเข้าไปเรียบร้อยนะครับ จังหวะอื่นๆเนี่ยโอเคเลยก็มีบางจังหวะที่ผมว่าคิดว่าเทรนต์เนี่ยดูเฉยไปหน่อยนึงนะครับ แต่ภาพโดยรวมเนี่ยนะครับผมให้ 7.5 สบายๆนะครับ อาจจะขยับได้ถึง ใกล้ๆเคียงที่จะถึง 8 ด้วยซ้ำไป แต่จะให้ 8 เลยก็ไกลอยู่นะครับได้แอสซิสต์นะครับสำหรับเทรนต์นะครับ ลุยดิอาสคือผู้เล่นที่ผมมีความรู้สึกว่าเป็นผู้เล่นที่ ทำผลงานได้แย่ที่สุด แย่ในที่นี้ก็คือประสิทธิภาพแล้วก็การเล่นมากจังหวะจนเกินไปเกินจำเป็นนะครับการเล่นที่รุงรังของลุยดิอาสนะครับ ทำให้จังหวะที่มันควรจะได้เปรียบมันก็เลยเสียเปรียบ เสียโอกาสนะครับ โดยรวมถามว่าเสียหายไหมไม่เสียหายนะครับความขยันขันแข็งที่ช่วยเกมการเพรสซิ่งต่างภาพรวมโอเคเลยแต่เวลาได้บอลเนี่ยแกต้องขอเลี้ยงขอกระชากขอพาบอลไปให้ไกลที่สุดเลยประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เกมนี้ ถ้าจะตัดเกรดเนี่ยผมให้เต็มที่เลยก็อยู่ที่6ไม่ถึง 6.5 นะครับสำหรับลุยดิอาสนะครับไม่ได้มีอะไรเสียหายแต่ ควรจะเล่นบอลง่ายกว่านี้นะครับ โซโบ คือผู้เล่นที่ผมมองว่าเล่นได้โดดเด่นนะครับ หาช่องได้ดีแล้วก็เป็นคนที่เปิดแผล สร้างโอกาสให้กักโปยิงซ้ำได้นะครับจังหวะสอดเข้าไป ยิงเบิกร่องนาทีที่11นะครับก็เป็นการเคลื่อนที่ที่ดีแล้วก็การตัดสินใจที่ดีแล้วก็การยิงเนี่ย ก็เป็นการยิงที่มีคุณภาพนะครับ เกมนี้เนี่ยทำประตูได้แล้วก็ตั้งโอกาสจนเพื่อนเนี่ยนะครับทำประตูได้ด้วยนะครับจังหวะที่สอดเข้าไปที่มันเหมาะเหม็งแล้วกราฟจ่ายบอลให้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมให้ 7.5 ได้นะครับ สำหรับโซโบนะครับ แมกกาเกมนี้เนี่ย ก็มีจังหวะที่น่าประทับใจอยู่มากพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็หาจังหวะที่จะสอดเข้าไปมีส่วนร่วม สมาธิในการเล่นน่าพอใจมากๆนะครับ แต่ก็ ถูกเปลี่ยนออกเพราะว่าเราต้องการให้ผู้เล่นมีความสดเพราะเราเปลี่ยนผู้เล่นนี่ครบเลยนะครับ เริ่มเปลี่ยนในใกล้ๆนาทีที่70นะครับ ดังนั้นนี่แมกกาเนี่ยผมว่าเล่นได้น่าพอใจนะครับสำหรับผมเนี่ยผมให้7ถึง 7.5 ได้นะครับแมกกา โม ทำประตูได้นะครับเกมนี้เนี่ย ดวลกับผู้เล่นของทางฝั่งอิปสวิชเนี่ยนะครับ มองว่าได้เปรียบผู้เล่นของอิปสวิชเนี่ยนะครับ ดูเหมือนจะไม่ทันแล้วก็กังวลกับการที่จะเข้าหาบอล หรือเข้าปะทะหรือเข้าไปพัวพันโมนะครับปล่อยให้โมเนี่ยได้เล่นกับบอล ได้ดั่งใจจริงๆนะครับ โมเนี่ย พาบอลทะลุทะลวง ได้อยู่ในระดับที่มากเกินเกณฑ์ปกติที่เคยทำได้นะครับ แล้วก็ทำประตูได้ด้วยจังหวะที่ทำประตูเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันคลิกมาก บอลที่เปิดไปน้ำหนักมันดีมาก แล้วก็โซโบเนี่ยขึ้นเนียนจริงๆนะครับ ดูดผู้เล่นของทางฝั่งอิปสวิชเนี่ยนะครับที่ยืนคุมอยู่เนี่ย เข้ามาหาตัวเองหมดเลยพอบอลมันข้ามไปโม ก็แตะด้วยขวาพอบอลตกพื้นก็ดีดด้วยซ้ายนะครับทุกอย่างมันเนียนมากนะครับลงตัวจริงๆนะครับ จังหวะแบบนี้เนี่ยก็ต้องให้เครดิตนะครับ โมเนี่ย ผมให้ 7.5 นะครับ ขยับใกล้ๆหา 8 นะครับ กราฟ โดดเด่นทั้งเกมรับเกมรุกแล้วก็เป็นคนที่ เล่นเกมรับเป็นหลักก่อนนะครับ เมื่อมีพยันทลายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับกราฟเนี่ยก็จะ เข้าไประวังหลังแล้วก็ไปซ้อนเป็นยืนตัวสุดท้ายเนี่ยอยู่หลายๆจังหวะนะครับ ในจังหวะที่คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟของเราดันขึ้นมาสูงเนี่ยนะครับก็จะมีกราฟนะครับที่ลงไปคอยซ้อนคอยดักนะครับ ความมีสมาธิในการเล่นดีมากแล้วก็มีส่วนในเกมรุกด้วยนะครับ กราฟเกมนี้เนี่ย ผมให้ได้ที่8ได้นะครับ ผมมองว่ากราฟเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเนียนตามันจะมีความสมดุลทั้งรุกรับอยู่ในตัวด้วยนะครับน่าพอใจในทัศนะผมนะครับโคดี้กัปโปเนี่ยควรจะได้ man of the match เพราะว่าทำไป2ประตูแล้วก็ assist ได้ด้วยนะครับ ลูกที่เปิดให้โมยิงเนี่ยนะครับ ลูกนั้นเนี่ยน้ำหนักมันดีมากๆมีบางจังหวะแหละนะครับที่ดูเหมือนเนี่ยกักโปอ่ะจะ แต่งบอลเยอะไปหน่อยหนึ่งแต่ ประสิทธิภาพมันได้ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาช่วยเกมรับช่วย pressing ช่วยเก็บบอลเนี่ย ผมมองว่ากักโปก็ทำได้ดีเกมนี้เนี่ยกักโปเนี่ย man of the match ของผมนะครับผมให้ไป9นะครับตัวสำรองที่ลงมาเนี่ยวาตารุเนี่ย ถูกเอนซิโซเนี่ยปะทะ7เอนซิโซก็อยู่รอดมาจนกระทั่งไปเปิดบอลจนเป็นที่มาของลูกเตะมุมนะครับ คือตัวสำรองเนี่ยทุกคน ลงไปแล้วเนี่ยสมดุลของเกมเรา มันไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็โมเมนตัมมันเริ่มถดถอยแล้วนะครับคือ ความรู้สึกที่จะเล่นเกมรุกมันลดลงนะครับ แล้วก็ไอ้จังหวะที่ เสียประตูจนถูกตีไข่แตกนั่นนะครับ ก็มีส่วนจากผู้เล่นตัวสำรองนะครับ เพราะว่าพอลงไปแล้วเนี่ยความกลมกลืนกันมันหายไปนะครับภาพโดยรวมเนี่ยตัวสำรองทั้งหมดเลย5ตัวเนี่ย ผมให้ที่6แล้วกันนะครับจริงๆบางคนเนี่ย ลงมาในช่วงที่มันจวนเจียนจะหมดเวลาเต็มทนแล้วไม่ควรจะได้คะแนนซ้ำไปแต่ว่าผมก็โอเคแหละอนุโลมให้6นะครับถือว่ารับได้นะครับไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับ แต่เพียงแต่ว่า มันติดอยู่นิดเดียวก็คือเราเก็บคลีนชีทไม่ได้ น่าเสียดายตรงนี้นะครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ยโอเคเลยนะครับ แล้วก็ ใครก็ตามนะครับ ที่ผมได้เอาบุญมาแบ่งปันเนี่ยนะครับก็ อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วก็จะได้รับอานิสงส์ของผลบุญนะครับอันนี้เป็นหลักความเชื่อที่ ถูกถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ การอนุโมทนาบุญเนี่ยจะทำให้ผลบุญ ที่ มีการแบ่งปันมาเนี่ยนะครับมันเกิดผลกับเราได้ด้วยเรามีส่วนด้วยนะครับ เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะทำเก็บตกซึ่ง วันนี้นี่ภารกิจมันเยอะจริงๆนะครับ ผมกลับมาจากงานศพก็มารอเกมเตะทำคลิปเสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็จะมาทำเก็บตกเลยก่อนเกม UCL แล้วก็ อื่นๆเพราะเดี๋ยวต้องเตรียมตัวออกไปเพราะว่าตรุษจีนเนี่ย ผมไม่ได้ไหว้ที่บ้านผมไปไหว้รวมกับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ